Small okay. town okay. สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นมหากราร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วลิซ่าเจนนี่โรเซ่จีซูแบล็คพิงโดนหมดทุกคนแล้วครับล่าสุดเมื่อวันพี่จีซูมาโพส์อิโมจิหน้ายิ้มบนไอจีของเธอหลังจากที่น้องลิซ่าโดนแฟนคลับปอสอทอล่มมาก่อนหน้านี้จากแฟนคลับตัวปลอมของวง b t s โดยมหากราร์นี้ก็เริ่มจากที่วง B ีทเนี่ยมีการเปิดไอจีส่วนตัวของแต่ละคนแล้วก็มีแฟนคลับวง B t ทจํานวนมากที่เรียกว่าอาร์มี่เข้าไปกดติดตามนั่นเองแต่บังเอิญหนึ่งในสมาชิกอย่าง v TS, ีบีทีเอสเอไปกดติดตาม Jenny, Black ก่อนที่จะกดยกเลิกไปในที่สุดแต่เหมือนจะสร้างความไม่พอใจให้กับอาร์มี่บางส่วนนะฮะไม่รู้เป็นอาร์มี่ตัวจริงหรือตัวปลอมมารุมถล่มเจนนี่ด้วยอีโมจิแล้วก็ข้อความในเชิงลบใหญ่เลยซึ่งปกติเจนนี่ก็โดนเยอะอยู่แล้วนะแต่คราวนี้จะโดนเยอะเป็นพิเศษแต่สาวเจนนี่ก็ไม่สนใจแต่อย่างไรนะครับมาโพสขายของแบรนด์ชาแนลต่อแบบชิลๆบน IG Story ในขณะที่ฝั่งน้องลิซ่าก็น่าสงสารสุดๆหลังจากที่จองกุ๊ก BTS โพสต์อีโมจิน้ายิ้มลงบน IG ของเขาส่วนน้องลิซ่าเนี่ยก็มีการโพสอีโ e มจิน่อน นี้หลายชั่วโมงด้วยกันนะฮะสุดท้ายก็ไม่รอดเช่นเดียวกันครับโดนแอนตี้จากวง BTS เข้าไปถล่มอิโมจิพร้อมกับต่อว่าด้วยข้อความเสียหายความจริงอย่างที่บอกไปนะครับน้องลิซ่าโพสต์ก่อนหน้านี้นานแล้วนะกับอิโมจิหน้ายิ้มไม่น่าจะเป็นประเด็นนะไม่น่าจะโดนต่อว่าแต่อย่างไรความจริงแอนตี้นี่ก็ขวนแย่ะนะว่าใครโพสก่อนโพสตหลังในขณะที่โรเซ่บแบล็กพิงกก็พยายามจะตัดปัญหานะฮะคือไม่ใส่แคปชั่นเลยครับแล้วก็โพสตรูปลงไอจีแต่สุดท้ายไม่รอดเหมือนกันครับโดนกล่าวหาว่าก๊อปปี้เรียนแบบสมาชิก BTS อย่างชูก้าเพราะเขาก็ไม่ได้ใส่แคปชั่นเหมือนกันนั่นเองหลายคนก็เลยงงว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วไม่ใส่แคปชั่นก็โดนเหมือนกันแล้วจะให้สี่สาวแบล็คพิงค์ทำยังไงว่าหลังโพสแต่คําว่แบล็คพิงค์เลยไหมอันนี้ก็มึนจริงๆเหมือนกันนะครับเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกจริงๆและอย่างที่บอกไปล่าสุดพี่จีซูแม่ทับใหญ่ก็มาโพสอิโมจิหน้ายิ้มตอบกับแอนตี้ทั้งหลายแต่สุดท้ายไม่รอดเหมือนกันครับแอนตี้จำนวนมากมาโพสอิโมจิไม่พอใจพร้อมกับฝัดข้อความจำนวนมาก หลายคนก็เลยสงสัยว่าทำไมแอนตี้เหล่านี้ไม่ไปสร้างแอปเล่นเองเลยล่ะเฉพาะสมาชิกวง BTS ไปเลยไหมถ้าจะห่วงผู้ชายมากขนาดนี้แต่ความจริงแล้วอาจจะมีจุดประสงค์อย่างอื่นที่ลึกล้ำกว่านี้ก็ได้นะฮะการฝัดข้อความต่อว่าแบบนี้หรืออีโมจิแบบนี้อาจจะมีผลกระทบต่อ IG ของสี่สาวนั่นเองทำให้เกิดปัญหาขึ้นเช่นมีผู้ติดตามช้าลงน้อยลงคล้ายคลึงกับกรณีที่น้องลิซ่าก,ก่อนหน้านี้มีปัญหาใน i อจของเธอมาแล้วนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคนมองไม่เห็นไ G หรือว่าผู้ติดตามยอดไม่ขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับหลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่าแอนตี้เหล่านี้อาจจะมีจุดประสงค์มากกว่าแค่มาระบายอารมณ์เฉยๆเท่านั้นท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นเหล่านี้บ้างครับ แต่กลายเป็นมหากราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะน่าสงสารก็แต่สี่สาวนี่แหละไม่รู้ว่าสภาพจิตใจพวกเธอตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ละคนยังไงก็อย่าลืมไปคอมเมนต์เชิงบวกให้กาลังใจสี่สาวในเอจของพวกเธอกันดีกว่าคอมเมนต์ต่อว่าทั้งหลายจะได้ตกลงไปอยู่ข้างล่างนั่นเองครับเวลาแอนตี้ทั้งหลายเข้ามาดูจะได้รู้ว่าแฟนคลับวงแบล็กพีนี่สามัคคีกันขนาดไหนเห็นแบบนี้แล้วปวดใจแทนสีสาวจริงๆ